สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันนะคะ คณิตศาสตร์กับครูปุ้ยค่ะ ในวันนี้นะคะครูปุ้ยจะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ป หนึ่ง หน้าที่เราจะทำในวันนี้คือหน้าที่ห้าถึงหน้าที่เจ็ดนะคะ บทที่แปด เรื่องการบอกตำแหน่งและอันดับที่ค่ะ แปดจุดสอง อันดับที่ของสิ่งต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ไม่อยากพลาดวิดีโอพาทำแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ ให้เด็กๆกดติดตามช่องคณิตศาสตร์กับครูปุ้ยไว้นะคะ ถ้ามีวิดีโอใหม่ๆ เด็กๆจะได้ไม่พลาดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆมาดูหน้าห้าค่ะ แปดจุดสอง อันดับที่ของสิ่งต่างๆ เด็กๆจะเห็นนะคะ หน้าแบบฝึกหัดหน้าเต็มนะคะ ครูปุ้ยนะคะ ย่อไว้ที่มุมขวามือเพื่อให้เด็กๆดูนะคะว่าเราทำแบบฝึกหัดหน้าไหนอยู่นะคะ เด็กๆดูภาพค่ะ นักกีฬากระโดดไกลของแต่ละสี กระโดดไกลทีละคนได้ดังนี้ เมื่อเด็กๆดูภาพแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่านี่คือนักกีฬากระโดดไกลนั่นเอง เด็กๆจะเห็นนะคะว่ากระโดดนะคะ ได้ไกลแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ โดยเด็กๆดูนะคะ ดูจากภาพแล้วเด็กๆคิดว่าใครกระโดดได้ไกลที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้น คนที่กระโดดได้ไกลที่สุดก็คือโต้ง ต่อไปคนที่ได้ไกลเป็นอันดับสองคือใครคะ ถูกต้องค่ะ คือบุ้งนั่นเองนะคะ และอันดับสามล่ะคะ คือดัง และอันดับสี่ค่ะ คือใครคะ คือปูนนะคะ ถูกต้องค่ะ ผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะ เมื่อเด็กๆดูภาพแล้วนะคะ ใครคะ กระโดดได้ไกลที่สุดและเป็นผู้ชนะ ถูกต้องค่ะ โต้งนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อหนึ่ง เติมคำตอบ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าเขามีเงื่อนไขว่าผู้ที่กระโดดไกลที่สุดเป็นผู้ชนะใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ จุดๆๆกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่ง หรือใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่ง ใครคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ โต้งนั่นเองนะคะ การที่เราจะรู้ว่าใครกระโดดได้ไกลเป็นอันดับที่หนึ่ง เราก็มาดูเงื่อนไขของกีฬาชนิดนั้นนะคะ โดยข้อนี้นะคะ ผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะ นั่นก็คือโต้งนั่นเองค่ะ กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ ต่อไปใครคะ กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สอง จากภาพแล้วดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครเอ่ย ถูกต้องค่ะ บุ้งนั่นเอง บุ้งกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สอง ถัดจากโต้งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ใครกระโดดไกลได้อันดับที่สาม จะได้เหรียญทองแดง เอ๊ะ ใครนะ กระโดดไกลได้อันดับที่สาม จะได้เหรียญทองแดง แสดงว่าคนที่กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สาม คนนั้นจะได้เหรียญทองแดง ใครคะ ได้เหรียญทองแดงเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ นั่นก็คือใครนั่นเองคะ ดังนั่นเองนะคะ ดังนั้น ดังกระโดดไกลได้อันดับที่สาม จะได้เหรียญทองแดงค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆดูแล้วนะคะ ในการแข่งขันกีฬาค่ะ คนที่ชนะเป็นอันดับที่หนึ่ง จะได้เหรียญทอง คนที่ได้เป็นอันดับที่สอง จะได้เหรียญเงิน และคนที่ได้เป็นอันดับที่สาม จะได้เหรียญทองแดงนะคะ ดังนั้นจุดๆๆได้เหรียญทองแดง ใครได้เหรียญทองแดงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คนที่ได้ที่สามนะคะ จะได้เหรียญทองแดงนั่นก็คือ ดังนั่นเอง ต่อไปค่ะ จุดๆๆได้เหรียญทอง ใครได้เหรียญทองคะ ถูกต้องค่ะ คนที่ได้เหรียญทองคือคนที่กระโดดได้ไกลเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือใครนั่นเองคะ ถูกต้องเลย นั่นก็คือโต้งค่ะ และจุดๆๆได้เหรียญเงิน ใครได้เหรียญเงินคะ ถูกต้องค่ะ คนที่ได้เหรียญเงินคือคนที่ได้เป็นอันดับที่สองนั่นเอง นั่นก็คือใครคะ บุ้งนั่นเองค่ะ บุ้งได้เหรียญเงินนะคะ ต่อไปเรามาทำหน้าที่หกกันค่ะ หน้าหก เด็กๆดูนะคะ การแข่งขันวิ่งเก็บของ มีนักกีฬานะคะ แข่งขันวิ่งเก็บของ มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีฟ้านะคะ นักกีฬาแต่ละสีนะคะ วิ่งเก็บของ โดยวิ่งเก็บของนะคะ เข้ามาวางไว้ในวงกลมนะคะ ในวงกลมเป็นสิ่งของที่นักกีฬาแต่ละสีเก็บได้ ผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ แสดงว่าเงื่อนไขการแข่งขันกีฬานะคะ ใครที่เก็บของได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ คือ รูปวงกลม ในนี้เป็นรูปวงกลมนะคะ เป็นสิ่งของที่นักกีฬาแต่ละสีเก็บได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันค่ะ สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดจุดจุดจุดชิ้น สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ให้เด็กๆนับนะคะ นับเองนะคะ ครูปุ้ยจะชี้ให้ค่ะ ได้กี่ชิ้นคะ ถูกต้องค่ะ สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด แปด ชิ้น ต่อไปนะคะ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด จุดจุดจุดชิ้น เอ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เด็กๆมาดูนะคะ ในวงกลมสีเหลือง แล้วนับนะคะ ครูปุ้ยจะชี้ให้เด็กๆนับเองนะคะ ได้กี่ชิ้นคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ สีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมด จุดๆๆชิ้น เอ สีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เรามาดูสีเขียวนะคะ ครูปุ้ยจะชี้ให้ค่ะ เด็กๆนับเองนะคะ ได้กี่ชิ้นคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ สีฟ้าวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด จุดๆๆชิ้น เอ สีฟ้าวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เรามาดูสีฟ้านะคะ ให้เด็กๆนับนะคะ ได้กี่ชิ้นคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ครูปุ้ยเฉลยนะคะ สีฟ้าวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นนั่นเอง เก่งๆมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สีแดงได้อันดับที่จุดๆๆ แสดงว่าเขาให้เรานะคะ บอกอันดับที่ในการแข่งขัน โดยเงื่อนไขของการแข่งขันก็คือผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ ดังนั้นถ้าเราเรียงลำดับ ผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดไปหาน้อยที่สุด เราก็จะได้อันดับของผู้ชนะนะคะ จากที่เรานับจำนวนชิ้นของสิ่งของที่แต่ละสีเก็บได้ เด็กๆจะเห็นว่าสีอะไรคะ ได้อันดับหนึ่งหรืออันดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะ สีอะไรเอ่ยที่เก็บได้มากที่สุด ถูกต้องค่ะ สีฟ้า เพราะฉะนั้นสีฟ้าได้อันดับหนึ่งนะคะ หรืออันดับที่หนึ่งค่ะ ต่อไป สีอะไรคะ ได้อันดับสอง เด็กๆดูจำนวนชิ้นค่ะ ถูกต้องค่ะ สีเขียวนะคะ ได้อันดับที่สองค่ะ ต่อไป สีอะไรคะ ได้อันดับที่สาม ถูกต้องค่ะ สีแดงนะคะ ได้อันดับที่สามค่ะ และต่อไปค่ะ อันดับที่สี่ก็คือ สีเหลืองนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เรามาเติมคำตอบกันค่ะ สีแดงได้อันดับที่ อันดับที่เท่าไหร่คะ สีแดง จากที่เราเรียงเมื่อสักครู่นี้แล้ว สีแดงได้อันดับที่สามถูกต้องค่ะ สีเหลืองได้อันดับที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองได้อันดับที่สี่ค่ะ ต่อไปสีเขียว สีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่คะ สีเขียวนะคะ ได้อันดับที่สอง และสีฟ้าค่ะ ได้อันดับที่เท่าไหร่นั่นเองคะ เก่งมากค่ะ ได้อันดับที่หนึ่งนะคะ เก็บได้มากที่สุดเลยคือสิบชิ้น อันดับที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าหกค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าเจ็ดค่ะ อาคารแห่งนี้เป็นสถานที่จัดแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ เด็กๆจะเห็นอาคารนะคะ โดยแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ และชั้นที่ห้าค่ะ เมื่อเราดูแล้วชั้นที่หนึ่ง จัดแข่งขันกีฬาอะไรคะเด็กๆ ชั้นที่หนึ่ง จัดแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ชั้นที่สอง จัดแข่งขันกีฬาอะไรคะ บาสเกตบอล ถูกต้องค่ะ ชั้นที่สาม จัดแข่งขันกีฬาปิงปอง ชั้นที่สี่ จัดแข่งขันกีฬาแบดมินตัน และชั้นที่ห้านะคะ จัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะคะ ข้อสาม เติมคำตอบ การแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่ชั้นที่ เด็กๆดูค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่ชั้นที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ชั้นที่หนึ่งนั่นเอง ให้เด็กๆเติมตัวเลขลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ การแข่งขันปิงปอง จัดขึ้นที่ชั้นที่ เด็กดูนะคะ การแข่งขันปิงปอง จัดขึ้นที่ชั้นที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ จัดขึ้นที่ชั้นที่สามนั่นเอง ต่อไปชั้นบนสุดจัดแข่งขันกีฬาจุดๆๆชั้นบนสุดคือชั้นนี้ใช่ไหมคะ คือชั้นที่ห้านั่นเอง จัดแข่งขันกีฬาอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ชั้นบนสุดจัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะคะ ให้เด็กๆเติมลงไปค่ะ คำว่าฟุตซอลนะคะ ต่อไปนะคะ พรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตัน พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้นที่ เอ พรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตัน พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้นอะไรคะ แบดมินตัน ชั้นที่เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆดูนะคะ จากรูปภาพแล้ว ถูกต้องค่ะ พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้นที่สี่นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าพรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตัน พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้นสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ กองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์กีฬาฟุตซอลของทีมตนเอง และต้องการมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลต่อ ต้องเดินลงมาจุดๆๆชั้น เอ ต้องเดินลงมากี่ชั้นคะ กองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์กีฬาฟุตซอลของทีมตนเอง ก็คือชั้นที่ห้านะคะ ชั้นนี้ค่ะ และต้องการมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลต่อ วอลเลย์บอลต่อคือชั้นนี้นะคะ ชั้นวอลเลย์บอลคือชั้นที่หนึ่ง ต้องเดินลงมากี่ชั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น เพราะฉะนั้นแล้วต้องเดินลงมากี่ชั้นคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเดินลงมาสี่ชั้นนั่นเอง ดังนั้นนะคะ กองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์กีฬาฟุตซอลของตัวทีมตัวเองนะคะ และต้องการมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลต่อเนี่ย ต้องเดินลงมาสี่ชั้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัด แปดจุดสอง อันดับที่ของสิ่งต่างๆค่ะ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการทำแบบฝึกหัดในบทนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ